เมื่อเวทีมีบทให้จำและสภามีบทให้เล่น เรื่องไหนจริง เรื่องไหนแสดงมาร่วมหาคำตอบกันในรายการ การเมืองเรื่องละคร
โอไฮโอโกไซมัสกับการเมือง
เรื่องละคร เอ๊ะ <laughs> วันนี้คุณมาแปลกอีกแล้ว
ทำไม
คุณดูแบบว่าเป็นใส่เสื้อเหมือนยูกาตะ แล้วก็ดูเป็นแบบลุค total look เป็นญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ
อ้าวก็ในเมื่อเป็นญี่ปุ่นแล้ว
เออ
ก็ขอพูดภาษาญี่ปุ่นนิดนึง
โอ้เมื่อกี้อะไรนะโอไฮโอกุไซ
โอยไฮโอไม่ใช่โอไฮโอนะกลับมาแล้วจากอเมริกา
อ๋อ ไม่ใช่โอไฮโออันนั้น
มาญี่ปุ่นแล้ว
โอเคค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงแรกที่เราจะดึงมาสู่การเป็นเอเชีย
โอ้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่เคยพูดเรื่องการเมืองเอเชียมาก่อนเลย
นะ
นี่ถือว่าเป็น EP แรกที่เราพูดเรื่อง
ใช่
การเมืองของเอเชีย
ถ้าทุกคนได้ดูตั้งแต่ EP 1นะครับก็เป็นกรีกโรมันบ้าง มียุโรปตั้งแต่อังกฤษ
อือหือ อืม
ฝรั่งเศสเนาะเยอรมัน
ค่ะ
นะ
อันนี้ถือว่าเป็น EP ของเอเชีย
ใช่เป็น EP
เราเข้ามาใกล้ประเทศไทย
7
EP 7แล้ว
อ่า 7 7เพราะเรากระโดดไป
ว้าว
ที่อเมริกาด้วยนิดนึงแล้วจากอเมริกาแล้วก็กลับมาที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ โอ้ก็คือว่าญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆนะคะ
อ่า
โดยเฉพาะดิฉันอยากรู้มากเรื่องการเมืองญี่ปุ่นเนี่ย เขามายังไงไปยังไงกันมา
อืม จริงๆก็ยังเป็นภาพเดิมนะครับคุ้นๆอยู่ก็คือว่าการมีจักรพรรดิ
อ่าค่ะ
นะคะ ก็ยังเป็น
Emperor
ราชวงศ์นะก็ยังเป็น emperor
แต่ไม่เหมือนตอนเราตอนสมัยอิตาลีนี่ไม่ใช่นะ ตอนโรมันคนละแบบ
มันก็อาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ว่ายังไงก็ตาม ภาพรวมก็คือมีชนชั้นปกครอง
โอเค
และขณะเดียวกันก็มีชนชั้น ที่รองลงมา แล้วก็มีทั้งชาวนาชาวไร่นะคะเป็นคนทั่วไป
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยจริงๆชนชั้นมันก็มีประมาณนี้
อื
มัน
ม
มีตั้งแต่สูงสุดเป็นปกครองแล้วก็ลงมาและลดหลั่นกันลงมาแล้วก็เป็นชนชั้นทั่วไปที่เป็นคล้ายๆว่า
ค่ะ อืม
ดูแลดูแลประเทศเป็นกระดูกสันหลัง
อืม ค่ะ
ของประเทศ
<laughs>
<laughs> แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้ เราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของจักรพรรดิไป โอเคก็เป็นชนชั้นปกครองแต่ว่า
ที่สูงสุดอะเนาะจักรพรรดิแต่ดิฉันเคยได้ยินคำว่าโชอะไรเนี่ย
ใช่
Shogun น่ะ
น่า Shogun เองก็มันก็มีลักษณะคล้ายๆกับที่ว่าโอเคถ้ามี อย่างชนชั้นปกครองระดับสูงสุดนะเช่นเป็นเจ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการส่ง อาจจะเป็น ลูกหลานที่เป็นเจ้าเนอะเจ้านายหรือไม่ก็เป็นข้าราชการ
ค่ะ อืม อืม
ไปปกครอง
อ่าเป็นเหมือนเจ้าเมือง
เป็นลักษณะเป็นเจ้าเมือง คล้ายๆเป็นเจ้าเมืองนั่นแหละ Shogun ก็คล้ายๆกันก็ Shogun ก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าก็ได้จะเป็นขุนนาง
อืม
ก็ได้อย่างเงี้ย ทีนี้ ก็อยากจะพูดถึง อีกส่วนหนึ่งนะที่ พอ Shogun เขาไปปกครอง
ค่ะ
เมืองต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
ต้องมีใคร
เขาก็ต้องมี คนที่คอยดูแล และรับใช้
ทหารเหรอทหารเหรอ
ก็คล้ายๆกัน เคยได้ยินคำว่า Samurai ไหม
อุ๊ย ชอบ <laughs> ดูพอพูดคำนี้ดูแบบว่า
อ๋อ ถ้าจะว่าไปก็ต้องพูดถึง
Samurai
อิคิวซังแล้วก็มี
เอ อ
ชินามอนซัง
ชินเนมอนซังนี่แบบว่าตัวละครประทับใจดิฉันมาก
เออ ใช่ไหมใช่ไหมซิมอนคังก็เป็น
อยากเป็นแฟน
Samurai ซึ่งมีความหล่อเหลา
<laughs> ใช
นะ
่
แล้วก็ เป็นคล้ายๆว่า ดูแลท่าน Shogun
อืม
ใช่ ซึ่งคำว่า Samurai นั้นอ่ะ ก็เป็นคำ ภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะย้อนกลับไปว่า Samurai แปลว่าอะไรเนี่ย มันแปลว่า ผู้รับใช้
อ๋อเหรอคะ
อ่าใช่
อ๋อไม่ได้แปลว่าทหารนะเนาะอืม
แต่ ไม่ได้ซะทีเดียวแต่แปลว่าเป็นผู้รับใช้ชนชั้นสูง
ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ยการรับใช้ของเขาสมัยนั้นก็คือการเป็นทหาร
อ
ไปืรับใช้ชาตินะตามชายแดนต่าง
ม อืม อุ๊ย <laughs> คุณอย่าเข้าเรื่อง <laughs> คุณอย่าเข้าเรื่อง
ใช่โอเคแต่ก็ Samurai นะคะก็ดูแล รับใช้ Shogun นั่นแหละนั่นแหละก็คือ
ค่ะ
เป็นลักษณะของความเป็น
เราอุ่นใจเวลามี Samurai ว่างั้นอืม
Samurai ทีนี้ Samurai เนี่ยจะว่าไปก็คือเป็นนักรบใช่ไหม
อืมหือ
ซึ่งเขาก็มีหลักของเขาเรียกว่าเป็น Bushido
เออเด็กเคยได้ยินคำนี้นะ Bushido ตั้งแต่เด็กๆแล้วมันคืออะไรมันคืออะไร
อ่า Bushido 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 เนี่ยก็คือสิ่งที่ Samurai เขายึดถือเอาไว้
อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่า เขาจะต้องยึดถือถึงความเมตตากรุณาความซื่อสัตย์
อืม
การมีศักดิ์ศรี
อ่า
ไม่ใช่ ลอบรับลวงพรางสืบ
อืม
ข่าวลือหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่า Ninja
โอ
Ninja ฮาโตรินิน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 เนี่ย
้ <laughs> นิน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 
แหละ ความต่างกันของ
ของ Samurai
Samurai กับ Ninja มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
จริงๆเขาก็เป็น
แต่ Ninja นี่จะมาพร้อมชุดดำตลอดอะรู้สึกอะ
ใช่เขาเป็นนักรบเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
ใช่เขาเป็นนักรบแต่ว่าความเป็นนักรบการเป็นทหารของเขาเนี่ยเขาคนละแบบกันก็เหมือนกับว่าอันนี้เป็นทหารแบบอยู่ในเครื่องแบบ
อืม อืม อ่า
เป็นทางการ
ค่ะ
ส่วนอันนั้นก็เป็นคล้ายๆกึ่งๆ ลักษณะเป็น กอริลลาวอร์กอริลลา
<laughs> กอริลลาที่ไม่ใช่ลิงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น
กอริลลา อืมกองโจร
กึ่ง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 อ่ะไม่เป็นทหารแบบว่า สืบราชการลับ
อ๋ออย่างนั้นดีกว่าเออ
หรือว่าแบบว่าเข้าไปอยู่ในป่าแล้วก็ไปคลุกคลีกับชาวบ้านหรืออะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปสืบ รับลวงพราง
อือหือ
อะไรเงี้ย พวกเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็น Ninja ใช
ทำราชการลับว่างั้นเถอะเอ่อ
แล้วสิ่งหนึ่งที่ครูเกศเคยได้ยินใช่ไหมว่า พอถ้าเกิดสมมติว่า ทาง Samurai เนี่ยเขาเกิดทำอะไรผิดขึ้นมา
อืมอืมอืม
แล้วก็เขารู้สึก feel disgrace ก็คือเสียศักดิ์ศรี
อย่าบอกนะว่า
เขาทำไง
อย่าบอกนะว่า
ขวานท้องเลยครูเก๋
โอ๊ย เสียวอ่ะ
นี่เขาไม่ได้รู้สึกเสียดายชีวิตเลยนะ
จริงเหรอ
เขาเหมือนกับว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงอะไรประมาณนั้นเลยก็คือว่า
อืม <laughs>
ถ้าเขาจะต้องอยู่ด้วยการเสียศักดิ์ศรีเนี่ยเขายอมตายซะดีกว่า
ค่ะ อืม
นั่นคือหลักของการ Bushido เหมือนกันก็คือ
โอ้โห
ความรู้สึกว่า
ใจเขาต้องยังไงเนี่ยต้องเด็ดมากเลยนะ
เขาละอายไง เขาละอายถ้าเขาจะต้องอยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรีหรือว่าโดนคนประณามว่า
อ๋อ โอ้โห อือหือ
ทำผิด
อ
หรือว่าไป
ืม
ทำร้ายใครอะไรเงี้ย
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมหลายท่านที่ดูอยู่ว่าอยากเลียนแบบนะเพราะว่าเราสามารถละอายใจได้แล้วเราไปในทางอื่นได้
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละคนละอายใจอ่ะจะว่าไป
อุ้ย พี่แนทอย่าเริ่ม <laughs> นักการเมืองเนี่ยเนาะไม่ค่อยมีการละอายใจมีแต่ว่าเราจะอยู่ไปเรื่อย
อืม แต่ทหารเขาก็มีนะเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาดังนั้นเนี่ย
ๆอือหือ
ถ้าจะว่าไปนักรบอย่าง Samurai เนี่ยเป็นที่ชื่นชมมาก
อืม
เฮ้อแต่ Samurai ก็มีความเครียดเนาะ
อ่าต้องมาเข้าทางดิฉันเลย
จริงไหม หรือ Shogun ท่านก็มีความเครียดใช่ไหม
เวลาเครียด
ในการปกครอง
บอกดิฉัน
ฉันทำไงอ่ะ
บอกดิฉันแล้วก็มาหาฝั่งดิฉัน
ต้อง ต้องมีใครช่วยมีตัวช่วยไหมอ่ะ
เราต้องมาหาฝั่งนี้เลยค่ะ Geisha
อืม
คุณเคยได้ยินไหม Geisha
Geisha นี่ไม่ได้เกี่ยวกันอะไรกับเรื่องของการ เกี่ยวกับบริการทางเพศหรือตรงนั้นไหมหรือไงไม่ใช่ใช่ไหม
คือต้องบอกว่ามิติที่ทุกคนเข้าใจเนี่ยเป็นเพียงมิติเดียวก็คือว่าต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับทางเพศแต่ว่าดิฉันมาพูดเพื่อบอกว่า
อืม
Geisha เป็นมากกว่านั้น บางท่านเนี่ยถือว่า Geisha เนี่ยเป็นศิลปินเลยนะ
อืมอืม
ต้องบอกว่า Geisha ไม่ได้มีหน้าที่แค่แบบสนองตัณหาของท่านผู้ชายทั้งหลาย
ไม่ได้เป็นเกย์
ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนั้นเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลบางท่านก็มีนะคะประเภทที่เป็นเพศทางเลือกแล้วไปเป็น Geisha มีเพราะว่าตั้งแต่ต้นตำรับเลยเนี่ย Geisha เป็นผู้ชาย
อื
แล้วก็จากนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นทางฝั่งคุณละค่ะทั้งท่าน
ม
Shogun ทั้งท่าน Samurai ท่านอาจจะต้องการมากกว่าเพศ
อืมความหลากหลายความแปลกใหม่ความแปลกอืม
ชาย ก็เลยต้องการผู้หญิง ต้องการผู้หญิงเหมือนกันทีนี้จะบอกว่า Geisha เนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่เรื่องนั้นเรื่องเดียวทำหลายอย่างนะคุณคะทำร่ายรำก็ต้องเป็นนะคะทำอะไรอีกจัดดอกไม้ นะคะเล่นดนตรีร้องพรำทำเพลงเล่นตลกทำให้
อืม
พวกคุณคลายเครียดเนี่ยความคุณูปการของฝั่งดิฉัน Geisha แล้วก็ที่สำคัญก็คือพิธีต่างๆเช่นพิธีชงชาอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นที่งดงามเนี่ย Geisha ก็ทำได้
อื
ดูซิว่าดิฉันทำได้หลายอย่างนะคะแล้วก็
ม
ใบหน้าที่แต่งขาวโพลนเนี่ยพี่แนทนึกออกไหมว่าทำไมเขาถึงต้องทาหน้าขาวขนาดนั้นคือต้องคิดก่อนว่าเราต้องสวมแว่นตาที่พี่แนทสวมอยู่ที่ตรงนี้ใส่แว่นตาใหม่ซะก่อนให้กลายเป็นแว่นของสมัยโบราณที่เป็นแว่นที่เราไม่มีไฟฟ้า เนี่ยเราไม่มีไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแบบว่าทาหน้าขาวเพื่อให้โดดเด่นนี่คือ
อืม
ความเป็นมาของเขาเรียกว่า Geisha ซึ่งจริงๆคงลงลึกไปเยอะไม่ได้เพราะว่าเวลานะคะแต่อยากแนะนำให้ไปดูภาพยนตร์เรื่อง Memoir of Geisha
อ๋อแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เคยได้ยินเหมือนกันก็คือ มาดามเนยบิน
อะไรอีกอะ <laughs> คุณหาเรื่องอะไรมาอีกเนี่ย
ก็ MadameButterfly ไง้
โอ ยตายตายคือจริงๆเรื่อง
อืม
MadameButterfly เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเรื่องราวของผู้หญิงชาวญี่ปุ่น
อืม
คือแต่ว่าไม่ใช่ MadameButterfly ไม่ได้แต่งโดยคนญี่ปุ่นแต่แต่งโดยแบบว่า
อืม
ชาวอิตาเลียนนะคะที่เป็นโอเปรากรนะคะเป็นโอเปร่าแต่
อืม แต่ก็มีเห็นว่าเป็น MButterfly ก็มีนะ
M อันนี้ต่างกันนะมาดามกับ M ไม่เหมือนกันก็คือถ้าเรื่อง MadameButterfly ถ้าใครรู้จักเรื่องสาวเครือฟ้า ก็จะมีเรื่องราวของสาวชาวญี่ปุ่นเนาะที่คล้ายๆกับว่ามีทหารอเมริกันเนี่ยมารักกันแล้ววันหนึ่งทหารอเมริกันก็คงเป็นแบบว่าต้องกลับเมืองกลับประเทศไปแล้วเขาก็ไปมีภรรยาของเขาเนี่ยกลายเป็นแบบโอเปร่าเรื่องดังมากๆเลย เช่นเดียวกับประเทศไทยเรามีสาวเครือฟ้าเราก็เปรียบเทียบเหมือนแบบสาวชาวเหนือมาเจอกับหนุ่มใต้หนุ่มใต้ในที่นี้คือคนเมืองนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าหนุ่มแบบ
อืม
ทางชุม
ก็ทางล้านนาก็เป็นชาวเหนือไงใช่ไหม
ชาวเหนือแต่ล่องทางใต้มาก็คือคนกรุงเทพคนเมืองทีนี้พอมารัก กับสาวชาวเหนือปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าวันหนึ่งก็กลับบ้านกลับเมืองตัวเองไปมีภรรยาค่ะคุณ
อืมหมายถึงว่าตัวผู้ชายมีภรรยาอยู่แล้วที่ในเมืองหลวง
สาวชาวเหนือเป็นไงคะเปาะ หรือว่าถูกจับให้แต่งงานก็เนี้ยแล้วก็
อืม
ในที่สุดสาวชาวเหนือก็คือสาวเครือฟ้าของเราก็ ร้องห่มร้องไห้แล้วก็น่าจะพาตัวเองไปสู่โลกอื่น ต้องขออภัยจริงๆนี่คือมาดามบินของคุณที่ต้องให้ที่ดิฉันต้องพูดถึงเนี่ย
สรุปบัตเตอร์ฟลายคือมาดามเนยบินใช่ไหม
มาดามเนย เดี๋ยวเด็กๆจะจำนะคะไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าคุณนายผีเสื้อ
อ๋อมาดามผีเสื้อนั่นเองโอเค
แต่ขอพูดอีกนิดนึงสำหรับทางญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ละคร แบบนี้เท่านั้นนะคะเราไม่ได้มี การรำไล่รำอย่างเดียวเรามีละครที่สำคัญมากคือโนะ กับคาบุกิ
อโนเนะอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อโนนะคะคาบุกิกับโนะต่างกันนิดนึงนะคะก็เป็น เรียกว่าเป็นการแสดงศิลปะการแสดงโบราณของญี่ปุ่นนะคะโนะนี่ก็มีเราๆน่าจะ600ปีแล้วถ้าใครเคยเห็นการแสดงที่ใส่หน้ากากนะคะเป็นผู้หญิงใส่หน้ากากอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดูแล้วแบบว่าเหมือนกับมีบางคนกลัววิ่งหนีเลยเพราะว่าค่อนข้างเกี่ยวข้องกับสปิริต
อื ม อืม
นะคะแล้วก็ เล่นหรือว่าแสดงสมัยก่อนเพื่อ พวกคุณนี่แหละค่ะ พวก Shogun พวก Samurai เนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เรียกร้องให้ต้องแสดงเนี่ยค่ะเขาก็ต้องแสดงออกมาส่วนคาบุกิเนี่ยต่างกันตรงที่ว่าแสดงเพื่อประชาชน นะคะก็ถือว่าเป็น entertainment ที่มาในยุคแบบว่าสมัยใหม่กว่า400ปีนะคะแล้วก็แสดงเพื่อประชาชน เนี่ย เป็นยังไงล่ะดิฉันนะคะญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นไปผู้ชายมาผู้หญิงไปค่ะ
อยากกินซูชิเลย <laughs> ซูชิ
<laughs> เราหิวอีกแล้ว
ยากินิกุ
เดี๋ยว วันหลังเราจะสามารถแบบว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะเราจะพูดเรื่องราวของสงครามอาหารบ้าง
อ่า ใช่
เรามีนะคะ
พูดถึงนี่ก็อยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาทันทีเลยเริ่มหิว
อ้าว อุ๊ยคุณมีภาษาญี่ปุ่นอะไรอ่ะ
มีคำว่า
เดี๋ยว
จากุนิคุ
อะไรคะ
เคียวโซคุ
คือ
คือว่าคนอ่อนแอเป็นเนื้อ คนแข็งแกร่งเป็นคนกินเนื้อ
โอ้โห อันนี้มันชัดเจนมากเลยเนาะ
นี่เข้าทำนอง กับทางด้านของการเป็นนักรบเลยนะ
ค่ะ
Samurai แต่พอพูดไปพูดมาเอ๊ะทำไมมัน ไปใกล้เคียงกับคำว่ายากินิกุก็ไม่รู้
<laughs> เพราะคุณหิวไง
ใช
คุณมีความหิวเป็นต้นฉบับอยู่แล้ว
่ นี่พูดถึงนะอย่างสภาที่เป็นสภาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เรียกว่าสภาไดเอทนะ
ค่ะ ฮะ <laughs> จริงเหรอ
ใช่เป็นภาษาญี่ปุ่นนี่แหละแต่ว่าไดเอท
ไดเอทแปลว่า
ของเรากลับกลายมาคำพูดว่า หยุดก่อนอย่ากินเยอะ
<laughs> แต่เราหิวตลอดเวลาพูดถึงภาษาญี่ปุ่น
ใช่พอพูดถึงญี่ปุ่นนี่ อะไรนะเมนูภาษาของญี่ปุ่นอ่ะอาหารญี่ปุ่นก็ขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> แต่ก่อนที่คุณจะไปไกลเรื่องอาหารดิฉันเนี่ยขอกลับมาที่คำคมของฝั่งดิฉันบ้างดิฉันไม่ยอมให้คุณมาบาดปากบาดใจอย่างเดียว
อ่างั้นก็เอาซูชิกลับไปกินกัน
<laughs> ดิฉันขอพูดเรื่อง Geisha ว่าเขาก็มีคำคมความหมายของ Geisha ว่า Geisha นะคะ means artist and to be a geisha is to be judged as a moving work of art ก็แปลว่า Geisha นั้นเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นแค่ผู้หญิงที่จะต้องมาสนองความต้องการของฝ่ายผู้ชายเท่านั้นเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นศิลปินนะคะแล้วก็ถูก judge หรือว่าถูกตัดสินว่าเป็น งานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้
อืม
นี่นะคะ
แต่ยังไงก็มาตอบสนอง Shogun กับ Samurai อยู่ดี
เอาละเอาละเดี๋ยววันหนึ่งจะต้องแก้แค้น
ขิงกันขิงกัน
<laughs> นะคะวันนี้ก็เราทั้งคู่นะคะก็ต้องขอตัวนะคะเพราะว่าพี่แนทมาพูดเรื่องซูชิอะไรทั้งหลายนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยหิวแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะคะฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำรายการไปต่อๆไปนะคะวันนี้ขอขอบคุณนะคะกับรายการ
การเมือง
เรื่องละครค่ะ
ไซโยนารา
ไซโยนาระค่ะ